เอานี่ดีกว่า แต่งข้อมูล เดี๋ยวนะ เหมือนว่าฉันจะคิดอะไรเจ๋งๆแล้ว น่าจะประมาณนี้ จุ๊บ ไม่ครับเป็นสิ่ง นี่แหละที่ฉันต้องการ เอามันนี่ เฮ้ยพวกเราคุยกินอาหารกันไหมเอ้ย เอ็งเอาสนใจนี่ไหมไม่อ่ะ เอ้ยเอาไหมไม่อะไรวะไม่รู้เรื่องเลยเออไม่เอา เอาไหมหนุ่ม ไม่เอาอ่ะ เอาโถเออ ทำยังไงดี เฮ้ นี่มัน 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 โตเอ้ย สนใจเปล่ากับอันเนี้ย นี่ ไม่ โทษทีโทษที เราต้องตามหาพวกนี้ จุบ นี่ ไปดีกว่า เฮ้ยมีคนอยู่ไหมครับ เกี่ยวกับอันนี้ นี่ครับ ครับสวัสดีครับ เติมพอดีผม ต้องการ อันนี้นะครับ ผมมีความสามารถนะครับเดี๋ยวดูนี่ครับ ดิดิฟวจ้าอุชัว ดิดิ นี่ นี่ ดิ ดีแน่ ปู ดีครับนี่ผมโชว์ความสามารถพิเศษอู้ อู้ ดี งั้นตามมา เรามาดูอู้สุดยอดเลย ตามมานี่ โอ้ เฮ้ย ดี อู้เอามานี่ ครับครับครับ นี่ เข้าไป เอ๊ะ จิ มอนนี่ นี่นี่ นี่ นี่ เอ๊ะ เอ๊ะ ผมมีเนี่ย งั้นก็เตรียมพร้อมยึบเปิดประตูเข้าไหมครับ โอเค นี่ โอ้โหพวกเราโฟกัสเอาไว้ดี เออ ติ อู้อู้ นี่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  นี่ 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 นี่เอาไหม เออแกอย่าเข้ามา ถ้าแกอยากร่วมมือฉัน เข้าใจไหม อู้จะให้พวกแก ต้องร่วมมือกับฉันต้อง เดี๋ยว ต้องร่วมมือกับฉัน โอเคไป ครับท่านดีผมให้ครับโอเค ดีมาก เออฮ่าฮ่า และนี่ก็คือการย้อนเวลา เย้ฮ่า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  เอ้ย นี่แน่ คือนี่ คือ เอ้ย นี่นะ ฉัน นี่แน่นี่นี่นี่ ออกไป พวกบ้าที่ ปล่อยฉัน ต้องรีบแล้ว ดิ ทำไมทำงานไม่ได้ อีปล่อยฉันซะ นี่นะนี่นะโอ้ยนี่พวกเราเย้ นี่ นี่เออนี่นี่นี่ นี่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  เอ้ย นี่นี่อย่านี่นี่นี่พวกเราโจมตีเย้ นี่เออออกไปนี่แน่ เออเออ เอ้ยพวกเรา ไม่ เกมตัวตายซะเลยนี่นี่ เฮ้อ เอ้ย เอ้ย อะไร อาจารย์กลับไปเรียนไม่ครับดูข้างล่างก่อน อะไรเหรอ คือ พวกแกต้องตาย ฮะ ไอ้ไม้คาบโง่ๆนั่น มันทำให้ลูกฉันตายเอ๊ะเอ๊ะ ชื่อฉัน เยี่ย ผิวไหว นี่ นี่นะนี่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  นี่ นี่นะนี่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 โอ้ยออกไป นี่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 โอ้ยนี่นี่ นี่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  เย้ นี่นี่นี่ นี่ นี่โอ้ นี่ โอ้ นี่ นี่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 พวกเราลงจุดที่นี่นี่นี่โอ้ยโอ้ย เอ้ยนะนี่ มันนี่เอ้ย นี่นี่หายไปซะหายไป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  แกก็ด้วยหายไป หายไป โอ้ย ฉันกลับมาแล้วนี่นะ นี่นี่นี่โอ้ยโอ้ย นี่นะ นี่ฮะอ่ะอ่ะนี่นี่นี่ นี่ นี่ นี่นี่โอ้ นี่ นี่นะนี่ เออ เย้ดูดเข้าไป มันนี่เลย ปล่อยฉันนะปล่อยฉันปล่อยฉันนี่เนี่ย เฮ้ยแย่แล้ว นี่ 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 เฮือนี่ออกไปไกลๆ อย่าดื้อ นี่แน่ อย่า นี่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  เฮือ นี่นี่นี่ นี่นี่ แก เฮือ อย่า ช่วยฉันด้วย เฮือ เฮือ ไม่ นี่นี่นี่พวกเรา นี่นี่ โดดไป เฮือเฮือเฮือ นี่นี่นี่ ไปไกลๆซะ นี่ นี่นะคือไม่เพื่อนรัก เฮือ เฮือ ไม่เป็นไรนะ เออฮ่าฮ่าฮ่าฉันจะทำลายไมน์คราฟแห่งนี้ ไม่มีใครที่จะได้เล่น อีกต่อไป ที่นะเฮือ นี่ มหาตการครั้งยิ่งใหญ่ เออมา มาเว้ยด้วย เออ ไม่นะ ไม่ เตรียมตัวสู้กัน เดี๋ยว งั้น ก็ เข้ามา